บันเทิงนะครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
มาว่ากันต่อเลยนะครับไชยา มิตรชัยเป็นอะไรฮะ
โอ้ไม่สบายค่ะ ตัวร้อนเลย แล้วก็ต้องรีบ admit เข้าโรงพยาบาลราชธานีจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นการด่วนเลย เพราะว่าตัวร้อนแล้วก็ไอรุนแรงกว่า 1 สัปดาห์นะคะ แพทย์วัดไข้มาเนี่ยสูงถึง 39 แน่ ความดันเนี่ย 120 ถึงต่อ 70 นะคะ เบื้องต้นก็ได้ให้น้ำเกลือคนไข้แล้วก็รอสังเกตอาการ คาดว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่ว่าแพทย์ก็ได้เจาะเลือดไปตรวจเพื่อจะดูไข้เลือดออกนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าไม่สบายตัวร้อนปวดหัวหนาวสั่นมาตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมแล้วนะคะ แต่ว่าต้องเล่นลิเกที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยก็เลยไม่ได้พัก บวกกับฝนตกเนี่ยเล่นทั้งฝนตกเพราะแฟนๆเนี่ยนั่งรอดูอยู่ไม่ไปไหนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปหาหมอวันรุ่งขึ้นอาการดีขึ้นมาหน่อยเด็กแล้วก็กลับเป็นไข้อีกนะคะ ฝืนไปถ่ายรายการต่อที่นครปฐมอีกจนเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยคุณเอบอกว่าไม่ไหวแล้วปวดหัวหนักมากก็เลยพาเข้าโรงพยาบาลค่ะ คุณแม่ก็หวั่นว่ากลัวจะเป็นไข้เลือดออกนะคะ
ก็เอาหายเร็วๆก็แล้วกันนะครับ
ขอให้หายเร็วๆค่ะ